เหลือไม่ถึงแสนแล้วเย้ <laughs> ดีใจอะพี่นัน <laughs> เก่งมากเลย เหลือ 90,000 แล้ว เหลืออยู่ 7 งวด จู้ๆนะ แบ่งทรัพย์สินแบ่งหนี้สินกัน รถคันนี้ที่เราได้มาเหลืองวดอีก330,000นะที่ยังไม่ได้จ่ายนะ ตอนที่แบ่งกันอะแม่สาได้รถกระบะคันนี้มามีงวดอีกนะ ใกล้เป็นไทยแล้วค่ะพี่นันอดทนอีกนิดนึง เหลือ 90,600 กว่าบาท เหลืออีก7 งวด 7 เดือน 7 เดือน เดือนนี้มันเดือนสิงหา แต่ว่างวดที่จ่ายไม่ใช่งวดเดือนสิงหานะเป็นงวดของเดือนที่แล้วก็คือกันยานะก็จะเหลือสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา กุมภาก็เป็นไทยแล้วนะ ถึงเดือนกุมภาก็เป็นไทยแล้ว ทีนี้มีนาเมษาพฤษภาก็จะได้พัก3 เดือน แต่ว่าพี่ดิ้งก็จะขึ้นปี 1พี่ปลายฟ้าสวัสดีค่ะ พฤษภาพี่ดิ้งก็ขึ้นปี 1มีนาเมษาพฤษภามิถุนาไหมอะเขาเปิดเรียนประมาณนั้นแหละค่ะพฤษภาเหมือนเด็กกำลังยังปิดอยู่นะพฤษภาใช่ไหม ก็ได้มีเวลาหายใจหายคอ2-3 เดือน พี่นงครานสวัสดีค่ะ ทีนี้ก็เหลือแต่ต้องจ่ายประกันทุกปี ดูแลน้ำมันเครื่อง เปิดประมาณมิถุนาใช่ไหมคะพี่นันนั่นแหละน้องก็ได้หายใจ เดือนมีนามีนาจ่ายประกันรถครบรอบประกันรถเดือนมีนา ก็ได้หายใจหายคอแล้วตอนนู้น เหลือ 90,000จริงๆแล้วเดือนนี้ว่าจะพยายามจ่าย2 งวดนะ ใช่ค่ะป้านายหนูกะไว้หมดเลย หนูวางแผนไว้หมดเลย ตั้งแต่ปลูกยางตั้งแต่ดาวรถนะหนูกะไว้แล้วว่างวดรถจะจบตอนเนี้ยตอนกุมภาปี69นะหนูกะไว้ว่ากุมภาปี69งวดรถจะหมด ทีนี้ กลางปีพี่ดิ้งก็จะขึ้นปี 1หนูวางแผนไว้หมดแล้วแล้วหนูปลูกยางตอนนั้นหนูปลูกยางปีอะไรนะปี64ปลูกยางปี64พอถึงปี70ก็จะกรีดยางได้แล้วพี่ดิ้งก็เข้าเรียนใช่ไหมคะรายได้เราก็จะมากขึ้นตอนนั้นปลูกยาง25 ไร่ที่ตรงนู้นน่ะ ไปไปมามามันก็พัง นะตอนปี70เนี่ยก็จะกรีดยางสวนนู้นได้แล้วรายได้เราก็จะมากๆเลย แล้วก็ไม่ต้องอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ไง ไม่ต้องอยู่ในแสงไม่ต้องอยู่ในจออีก ยาง25 ไร่นะ1,800 กว่าต้นน่ะ มัน คือที่กกอก350ต้นกรีดยางได้ที่ช่างวาเอามาแบ่งเรา ก็ได้ประมาณงวดละ5,000เดือนหนึ่งตีไป10,000ค่ะถ้าฝนไม่ตกไม่วิ่งไม่อะไรมากก็ ตีไปเดือนละหมื่นนะคะตีไปเดือนละหมื่น350ต้นนะเดือนละหมื่นถ้าตรงนู้น1,800ต้นก็คูณเข้าไป3 5 15 3 6 18คูณเข้าไป6 เท่าอะค่ะ6 เท่าก็คือเดือนละ60,000ถ้ายาง1,800ต้นก็คือ60,000เดือนหนึ่งได้เงิน60,000ก็ที่กกอกอีก10,000ก็เป็น70,000แล้วรายได้เดือนละ70,000ไม่จำเป็นต้องขายผ้าอีกแล้วก็คิดว่าพอถึงตอนนู้นก็จะออกจากแสงออกจากพื้นที่ตรงนี้ไปกรีดยาง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามนั้นพี่โอมสวัสดีค่ะพี่นันน้องไม่มีแล้วน้องไม่มีสวนยาง25 ไร่แล้วไงน้องให้เขาไปแล้ว ค่ะพี่วันใหม่ มันจบแล้วพี่นิตยาน้องไม่มีสวนยาง1,800ต้นแล้วให้เขาไปแล้วนะน้องให้เขาไปแล้วแล้วตัวเองก็เอารถกระบะพร้อมกับหนี้อีก300,000กว่าเนี่ยงวดรถ330,000นะตอนที่น้องเลิกกับเขานะ มันก็จบว่าจะออกจากแสงตอนไหนก็ออกไม่ได้นี่ไงมันเป็นเหตุให้ออกไม่ได้หนีไม่ได้ก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละ ก็ให้เขาไป แต่ว่าตอนนั้นยางมัน ตอนนี้ยางก็4 ปีแล้วค่ะพี่นันปีปลูกปี6นะปีนี้ก็68นะยาง4 ปีแล้วค่ะอีก2 ปีก็ได้กรีดนะ น้องให้เขาได้ในส่วนที่เยอะกว่าตัวเอง แต่เขากลับคิดว่าน้องเม้มเงินไว้น้องอะไรไว้เม้มสมบัติไว้ถึงได้ให้เขาเยอะเขาไม่ได้รู้เลยว่าเราเสียสละทุกอย่างนะ ใช่ป้านายหนูแลกอะหนูยอมแลกเพื่อที่จะให้ชีวิตหนูดีขึ้น หนูยอมให้เขาแล้วหนูแลกกับอิสระที่หนูจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะหนูเหนื่อยจะแบกไงพี่อนุรักษ์ <coughs> ใจเราคือเราคิดให้เขาเยอะๆเพราะว่าปูสวัสดีค่ะปูยูไนเต็ด โอ้โหนานไม่ได้เจอกันคิดถึงค่ะ ยอมอะยอมเอาให้เขาเยอะๆเพื่อที่จะให้เขาแบบปล่อยมือเราง่ายๆตอนนั้นนะไม่ใช่เพราะว่าเราไปทำผิดทำชั่วทำเลวอะไรมาหรอกเพราะเรารับไม่ได้ไง นอกใจกันรับไม่ได้ก็เลยแยกกัน ไม่ใช่อย่างนั้นนะสิพี่นันเขาเรียกเอาทุกสิ่งทุกอย่างเลยเขาเรียกเอาเยอะมาก น้องก็ให้นะเพราะว่าน้องอยากเป็นอิสระน้องเหนื่อยเหนื่อยมากอยากเป็นอิสระก็เลยเขาเรียกอะไรก็ให้เรียกอะไรก็ให้พอเราให้ไปมากๆดันคิดว่าเรามีเก็บไว้เยอะ เขาดันคิดว่าเรามีเก็บไว้เยอะเราถึงให้เขามากไง การดื่มทำให้เมามีทางแก้ไหมไม่ดื่มไงพี่โอเล่ก็ไม่ต้องดื่ม แล้วพี่จะดื่มแล้วแก้เมาทำไมอ่ะ พี่กินรางจืดก็ได้ พี่เอารางจืดอะ แช่ลงในแก้วแล้วพี่กิน แต่ไม่แนะนำให้กินตลอดเวลานะไม่แนะนำให้กินตลอดระยะที่กินเหล้านะ ค่ะพี่แอนน้องให้เขาพอน้องให้เขาก็เรียกเอาตรงนู้นเขาก็เรียกเอาตรงนี้แหละน้องก็ไม่เป็นไรวะ เนาะปู่ใช่ใช่ดื่มน้ำเปล่า ใกล้เป็นไทยแล้วเหลือไม่ถึงแสนแล้ว เก่งมากเลย แล้วต้องเลี้ยงส่งพี่ดิ้งโรงเรียนอีกนะ เดี๋ยวพี่ดิ้งเรียนจบก็ชีวิตเราก็จะดีขึ้นแล้วแหละก็สบายแล้วอย่างน้อยนะแม่หาเงินไม่ได้หรืออะไรบ้างไม่ได้ก็มีคนหาเงินแล้วเว้ย <laughs> น้องคิดแบบนั้นนะพี่นันเดี๋ยวดิ้งเรียนจบอะแม่หาเงินไม่ได้เดี๋ยวดิ้งก็หาเงินได้แล้วเว้ยอย่างน้อยๆก็ไม่ต้องหาเงินให้มันใช้แล้วเว้ย พี่กำไรสวัสดีค่ะ เป็นอิสระพี่อนุรักษ์ ชีวิตคนทุกคนมันต้องมีทางไปอะนะเมื่อวานน้องไปดู TikTok กับพี่อนุรักษ์น้องนั่งดู TikTok น้องนั่งดูที่เขาทำมาหากินนะคนเขาขายอะไรกันใน TikTok นะเขาขายอะไรกันน้องไปนั่งดูเขาตำส้มตำดูไปดูมาจนอยากกินอะ <laughs> ไอ้กล่องไปเมาอยู่ใส่ผู้สาวไล่ลงรถเอา เขาขับดิเขาก็ไล่ลงเดี๋ยวเขาเหม็นเราเนาะ ยัง ใกล้ถึงวันแล้วเนี่ย โทรปลุกไอ้ดิ้งก่อนตื่นเถอะท้องร้องแล้วเนี่ยหิวข้าว น้องไปดูพี่นันน้องไปดูว่าอาชีพอะไรที่เขาทำแล้วมันได้เงินตลอดมันขายดีเขาทำอะไรกัน ขอบคุณค่ะพี่นิตยาขอบคุณพี่ๆที่เป็นกำลังใจให้น้องนะ ทอดไข่เจียวกินเออ <laughs> เมื่อวานนี้ทั้งวันเลย เมื่อวานนี้ทั้งวันเลยปลากระป๋องด้วยไม่ใช่แค่ไข่เจียวมาม่าด้วยโอ้โหน้องปอนลำโพงแม่ตายแล้วลูกลำโพงพี่น็อกแล้ว ขอโทษด้วยค่ะน้องพลอยหรือว่าน้องปอนนี่นะลำโพงเสียชีวิตแล้วลูก <laughs> ถนัดที่สุดเหรอป้านายไข่เจียวกับมาม่าสิโอ้ตื่นเถอะ ไม่มีผู้รับสาย ตื่นมาอาบน้ำเร็วปลากระป๋องทอดเครื่องเหรอมันทำไงอะยำปลากระป๋องไงเมื่อคืน ค่ะยายหนอมอีก2 วัน ยังไม่ได้เตรียมชุดใส่ไปเลย ยังไม่รู้เลยจะใส่ชุดไหนอะพี่วันใหม่พี่จิติมาสวัสดีค่ะ <laughs> งั้นเจียวไข่ก็ได้ทำทุกอย่างไข่เนี่ย ถ้าอยู่บ้านนี่นะ3-4 วันน่าจะหมดแผงนึงอะแล้วแม่กับลูกคือเหมือนกันมากไม่ออกไปข้างนอก ทอดเครื่องแกงเหรอ ไม่เคยทำเลยอะพี่จารุวรรณ
วิธีห่อเกี๊ยวครับ
เนี่ยเราก็จะนั่งดูเขาทำอะไร
ไอ้ที่เป็นตัวหนอนๆเนี่ยไม่สะใจครับต้องแบบนี้ครับนี่ต้องหมูเน้นๆแบบนี้
พี่ป้านายหนูใส่รองเท้าผู้หญิงไม่เป็นอะป้านายที่มันเป็นรองเท้าหนังผู้หญิงแล้วที่เปิดหลังเท้ากว้างๆอะหนูใส่แล้วหนูหลุด <laughs> พี่จิติมาพี่นิตยารองเท้าผู้หญิงที่เปิดหลังเท้ากว้างๆแล้วมันหุ้มเฉพาะตรงนิ้วใช่ไหมคะ แล้วหนูเดินพี่วันใหม่หนูเดินแล้วรองเท้าหลุดอะ หนูใส่รองเท้าผู้หญิงไม่เป็นอะค่ะพี่